เปิดโพสต์ต่ายชุติมาหลังพิธาชวดโหวตนายก ต่ายชุติมาออกมาแสดงความคิดเห็น กรณีทีมพิธาลิ้มเจริญรัตน์ หัวหน้าพรรคก้าวไกลยังไม่ได้เป็นนายก เนื่องจากได้คะแนนโหวตเห็นชอบจากสว สสรวมกันไม่ถึงครึ่ง แม้ว่าจะชนะการเลือกตั้ง และรวมคะแนนสสได้มากที่สุดก็ตาม แต่ก็ไม่ผ่านด่าน 250 สว เพราะมีสวลงมติเห็นชอบเพียง 13 คน โดยแชร์ข่าวที่พิธาโหวตไม่ผ่าน ลง X Story พร้อมตั้งคำถามสั้นๆว่า แล้วจะให้ประชาชนออกไปเลือกตั้งทำไมคะ นอกจากนี้ต่ายชุติมายังแชร์ภาพวาทะของ นายชาดาไทยเศรษฐ์ กับพิธาที่โต้เถียงกันในสภาพร้อมถามสั้นๆว่า ซ้ายเป็นอะไร ขอบคุณที่มาของข่าวจาก entertain.tiny.com